ฝากขังใบเตยสุธีวรรณที่เดียวกับแอมไซยาไนด์หากศาลไม่ให้ประกันตัว จากกรณีคณะทำงานสำนักงานคดีพิเศษแจ้งคำสั่งฟ้องแก่ผู้ต้องหาทั้งหกรายตามข้อกล่าวหาและดำเนินการนำตัวส่งผู้ต้องหาทั้งหกรายไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญา ในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรบอกให้แจ้ง สำหรับผู้ต้องหาหกรายที่อัยการสั่งฟ้องประกอบด้วย นายพัฒนพลกุญชรนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือ ทวีสินนายฉัตรชัยคชชินนายธีรพัศกรกิมวังตะโกนายสุรนาถนาคมุกศิล นายอายุวัฒน์ชัยเมธนรากูล ด้านนายพัฒนพลหรือดีเจแมนกล่าวว่าตอนนี้ต้องรอดูว่าอัยการจะมีคำสั่งใดยังไม่มีอะไรคืบหน้ากำลังรอคุณแม่มาถามว่าพร้อมประกันตัวไหมก็ต้องลองสู้วันนี้ยังไม่รู้ว่าคำสั่งศาลคืออะไรสำหรับหลักทรัพย์ประกันตัวนั้นยังไม่ได้เตรียมมายังต้องรอให้แม่มาทางนี้ตนคงไม่เลื่อนนัดฟังคำสั่งศาลอีกแล้วขณะที่นางสาวสุธีวรรณหรือใบเตยมีสีหน้าเคร่งเครียดและปฏิเสธไม่ตอบคำถามใด เบื้องต้นใบเตยดีเจแมนทั้งคู่ถูกนำตัวขึ้นรถตู้ไปส่งฟ้องศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะประกันตัวได้หรือไม่แล้วแต่ดุลยพินิจของศาลซึ่งถ้าหากศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งคู่ก็จะถูกควบคุมฝากขังตัวทันทีที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ ซึ่งถ้าเป็นฝั่งของทางดีเจแมนหากศาลไม่ให้ประกันตัวก็จะถูกควบคุมไปฝากขังที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ ส่วนของใบเตยก็จะถูกนำไปฝากขังที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงกรุงเทพซึ่งเป็นที่เดียวกันกับแอมไซยาไนด์ถูกควบคุมตัวอยู่